สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มาที่เว็บนี้กันอีกรอบหนึ่งนะคะ เมื่อเช้าใครได้ดูคลิปบ้าง เมื่อเช้านุชลงคลิปไป แล้วบอกว่าเว็บเนี่ยเขาปิดตัวไปแล้ว ห้ามเล่น ห้ามจ่าย ห้ามนู่นนี่นั่น พอลงคลิปเสร็จ แอดมินเขาก็ทักมา เขาก็โทรมา แล้วเขาก็บอกว่า เออเว็บเขายังไม่ปิดนะ ในเมื่อเว็บเขายังไม่ปิด เดี๋ยวคลิปนี้จะมาแก้ไขข้อมูลให้ แล้วก็จะมาบอกนะคะว่า เว็บเขามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อันดับแรกแก้ไขเลยนะคะ แก้ไขว่าที่บอกว่าเว็บเขาปิด อ่ะ ตอนนี้ยังไม่ปิดนะคะ ขออนุญาตชี้แจงตรงนี้ ขออนุญาตแก้ไขตรงนี้ แล้วก็ขออภัยเว็บณตอนนี้ด้วยนะ ประมาณนี้ ส่วนเว็บของเขาณตอนนี้เขาปิดการถอนเงินนะคะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะน่าจะปิดตั้งแต่วันที่ สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้แหละ เขาจะเปิดให้ถอนอีกทีก็คือวันที่เก้า เขาปิดประมาณ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จะเปิดให้ถอนอีกทีก็คือวันที่เก้า ในกลุ่มเมื่อวานนี้ที่แอดมินเขาแจ้งมา เขาบอกว่ามีคนปลอมเป็นแอดมิน แล้วก็ไปป่วนในกลุ่ม ไปประกาศในกลุ่มว่าเว็บเขาปิด ก็เลยมีการเข้าใจผิดกัน อันนี้คือประการแรก ประการที่สอง ตอนนี้เว็บเขามีโปรโมชั่นเกี่ยวกับวันตรุษจีน ซึ่งเป็นโปรโมชั่นเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อน โปรโมชั่นเกี่ยวกับการชวนเพื่อน ชวนเพื่อนรับรางวัล ชวนเพื่อนเล่น ชวนเพื่อนทำกิจกรรม ใครอยากรู้กิจกรรมเกี่ยวกับวันตรุษจีนนี้ก็สามารถขอเข้ากลุ่มเขาได้นะคะ ลิงก์กลุ่มเดี๋ยวลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ ใครที่อืมอยากสอบถามเรื่องไหน ติดขัดตรงไหนก็สอบถามในกลุ่มได้ วันนี้ วันนี้คลิปนี้ขออนุญาตไม่ลงลิงก์สมัครให้นะคะ เพราะว่าจะมา UPDATE ข้อมูลให้ แล้วก็มาแก้ไขข้อมูลที่ลงไปเมื่อเช้า จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ในเมื่อเมื่อเช้านุชบอกว่าเว็บเขาปิด แต่ในเมื่อแอดมินเขาบอกว่าเขายังไม่ปิด อ่ะนุชตัดเคารพในการตัดสินใจของเขา เชื่อในคำพูดของเขาว่าตอนนี้เขายังไม่ปิด แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกไว้ก็คือตอนนี้เว็บเขามีโปรโมชั่นมาใหม่ เว็บเขาปิดการถอนเงินไว้ เขาจะให้ถอนอีกทีก็คือวันที่เก้า แล้วโปรโมชั่นของเขาก็ ก็ไปลองดูเองละกันนะคะ คือไม่เอาจริงๆอ่ะไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีเว็บ ไม่ได้มีเจตนาให้คนไปเล่น หรือไม่ได้มีเจตนาให้คนไม่เล่น การทำคลิปนี้มันเป็นการอัปเดต มันเป็นการบอกกล่าวกันเฉยๆ ในเมื่อนุชเป็นตัวเขาเรียกเป็นตัวกลาง เป็นตัวกลางระหว่างเว็บกับคนเล่น ในเมื่อเว็บเขาแจ้งมาแบบนี้ อ่ะ โอเค เมื่อเช้าผิดพลาดขออภัย เว็บเขาแจ้งมาใหม่ก็มาแก้ไขให้ใหม่ แล้วก็มาบอกต่อ ส่วนการจะเล่นหรือไม่เล่น อันนี้มันอยู่ที่เรานะคะ ใครที่เคยเล่นเว็บประมาณแบบนี้ เราน่าจะรู้อยู่แล้วว่ามันอนาคตมันจะเป็นยังไง หรือใครที่เพิ่งจะเริ่มเล่น เอาจริงๆ เว็บเนี้ยสายฟรีมันเล่น เอ่อ มันถอนไม่ได้ ถ้าจะถอนเงินคุณจะต้องเติมเงินก่อน ขั้นต่ำก็คือ สองร้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นการลงทุนมีความเสี่ยง อยากให้ศึกษาให้ดีก่อนการตัดสินใจ คุณจะเล่นหรือไม่เล่นมันก็เป็นสิทธิ์ของคุณ ที่ทำคลิปมาทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะเป็นเว็บนี้หรือเว็บอื่น ก็บอกตลอดนะคะว่าการลงทุนมันมีความเสี่ยง เชื่อว่าอันนี้เชื่อความเชื่อส่วนตัวนะคะ เชื่อว่าคนที่เริ่มหาเงินออนไลน์เป็นคนที่รู้จักการหาเงินออนไลน์ เราทุกคนก็น่าจะรู้จริตของตัวเองอยู่แล้วว่าเราเป็นคนชอบเล่นเว็บแบบไหน ถ้าใครที่ ชอบเล่นเว็บลงทุนก็ ก็ก็การลงทุนมันมีความเสี่ยงเออแต่ถ้าใครที่ชอบเล่นเว็บฟรีแอปฟรีคุณก็ต้องรับให้ได้ว่าเว็บฟรีแอปฟรีโอกาสที่จะจ่ายจะไม่จ่ายมันก็มีแต่บางเว็บที่เป็นเว็บฟรีจริงๆอันนั้นเขาก็จ่ายจริงแต่ว่ามันอาจจะรอนานหน่อยอันนี้ก็ ก็ก็ต้องแลกด้วยสิ่งใดสิ่งหนึ่งยังไงก็ลองคิดลองพิจารณาดูแล้วกันนะคะว่าเราเป็นคนแบบไหนเราชอบเล่นแบบไหนอันนี้ก็เอาที่เอาเอาที่เราสะดวกแล้วก็สบายใจละกันคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับเว็บนี้อ่ะสรุปให้ฟังอีกรอบนึง หลังจากที่เมื่อเช้าลงไปแล้วว่าเว็บเขาปิดแล้วแอดมินเขาทักมาเขาโทรมาเขาแจ้งไว้แล้วว่าเว็บเขายังไม่ปิดนะมีคนมาป่วนเว็บเขานะในเมื่อเว็บเขาแจ้งมาแบบนี้ในฐานะคนกลางก็แก้ไขให้แล้วก็เอามาบอกต่อแบบนี้เหมือนกันส่วนเราจะเล่นหรือไม่เล่นอยู่ที่การตัดสินใจของเราโปรโมชั่นเขามีการถอนเงินเขาปิดไว้ยังไงก็ลองเข้าไปดูลองเข้าไปศึกษาในกลุ่มได้นะคะแอดมินเขาก็ เข้ามาตอบในกลุ่มอยู่นะ เมื่อกี้เข้าไปดูอยู่ เขาก็เข้ามาตอบอยู่ ใครอยากเสือกอ่ะใครอยากสอบใครอยากสอบถามเรื่องไหน ใครอยากรู้เรื่องไหนก็ไปสอบถามเขาในกลุ่มได้ คลิปนี้ไม่มีลิงก์ให้นะคะ ไม่มีลิงก์สมัครให้ มีแต่ลิงก์ของกลุ่มเขานะยังไงก็ขอเข้ากลุ่มเขาละกันนะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ กดติดตามไว้ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ